สวัสดีครับสมาชิกทุกท่าน วันนี้พ่อมหานำเอาพระสมเด็จ นะเป็นพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์เส้นด้ายใหญ่นะเพื่อนสมาชิก เป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เส้นด้ายแตกลายสังคโลกเนี่ยเห็นไหมครับ ความงาม เพื่อนสมาชิกถามมาลงไว้แล้วนะหลายครั้งแล้วองค์เนี้ย ดูวงแขนท่านจะเหมือนดวงจันทร์นะดวงจันทร์ที่เต็มดวงดวงจันทร์ขึ้น15ค่ำเนี่ยโบราณท่านบอกอย่างนั้น นะ เป็นพิมพ์เส้นด้ายใหญ่นะเพื่อนสมาชิกบางท่านก็เรียกว่า พิมพ์เส้นลวดก็มีนะแต่นิยมเรียกว่าพิมพ์เส้นด้าย เราจะเห็นว่าพิมพ์เส้นด้ายในซุ้มระฆังเขาจะ ด้านหนึ่งจะเล็กด้านหนึ่งจะใหญ่ เรียวหนาไม่เท่ากันนะเพื่อนสมาชิกสังเกตดูเห็นไหมครับเนี่ย เรียวหนาไม่เท่ากันนะ หนาบางไม่เท่ากัน เห็นไหมครับ เราจะเห็นเนื้อขอบจะปิ้นเข้ามานะเพื่อนสมาชิกเนี่ย เนื้อขอบเนี่ยก็จะปิ้นเข้ามานะ ปิ้นเข้ามาเห็นชัดเลยนะ เวลาพ่อใหญ่มหาจับ เนี่ยก็ขมุกขมัวนะเพื่อนสมาชิกที่ว่าอยากให้พ่อใหญ่มหาวางพระ <laughs> วางพระแล้วก็ ดู พอวางพระแล้วดูมันไม่ชัดนะเพื่อนสมาชิก พ่อใหญ่มหา เอามือถือนี่แหละครับมือถือธรรมดาเนี่ยถ่ายนะ มือถือที่ใช้งานทุกวันในถ่ายแล้วก็ อัพลงช่อง มหาส่องพระบ้านเลยนะไม่ได้มีเครื่อง ทันสมัยกับเขาแต่ว่าทำด้วยใจรักนะทำเพราะอยากจะ พูดคุยกับเพื่อนสมาชิกนะ ดูซุ้มระฆังเขานะ เป็นธรรมชาติไหมครับ องค์แตกลายสังคโลกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นองค์หลวงสิทธิ์ หรือว่าหลวงวิจารณ์เนี่ย เนื้อจะมันวาวเหมือนกระเบื้องเคลือบกระเบื้องเผานะแต่พ่อใหญ่มหาไม่เห็นองค์หลวงวิจิตรนะ องค์หลวงวิจิตรแตกลายสังคโลกเนื้อพระจะไม่มี ไม่ค่อยเห็นพ่อใหญ่มหามีก็ไม่มีนะ ไม่มี องค์หลวงวิจิตรนรมนที่แตกลายสังโลกไม่มีแต่ว่าองค์หลวงสิทธิการโยธารักษ์กับหลวงวิจารณ์จรนัยนี่มี นะ องค์เนี่ย วัดระฆังเลยนะเนี่ย เห็นไหมครับดูการแตกลายแตกของเขาก็เป็นธรรมชาติจะให้ดูใกล้ๆอีกทีหนึ่งนะ ขอบข้างเห็นไหมเพื่อนๆสมาชิกนี่คือเม็ดแดงนะ นี่คือขอบข้าง เนี่ยขอบข้างเห็นไหมครับการปาด จากด้านหน้าไปด้านหลังเห็นไหมครับ อย่างเงี้ยความงาม เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูสิครับ ดูการปีออกของท่านนะ คลาสสิกไหมครับนี่ นี่แหละคือความเป็นธรรมชาตินะถ้าใครจงใจ ทำให้ปีแยกก็ต้องทำ ครบทั้งสี่ด้านนะ หรือทำแบบเจาะจงมากกว่านี้อันนี้คือดูปีออกแบบธรรมชาติเลยเห็นไหมครับเนี่ย ใช่ไหมครับ เนี่ยรอยปูไต่เห็นไหมครับเนี่ยเล็กๆเนี่ยรอยปูไต่นี่รอยปูไต่นะ นี่รอยปูไต่ ส่วนรอยนอนด้นเนี่ยเห็นนะครับเล็กๆดำๆเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆอีกทีหนึ่งนะ เนี่ยดูด้านข้างเห็นไหมครับ เนี่ยเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับคลาสสิก เดี๋ยวจะให้ดูกล้องขยายนะ เนี่ยเวลาวางอะนะวางก็ชัดประมาณนี้อ่ะเพื่อนๆแต่ไม่ชัดเท่ากับพ่อใหญ่มหาจับนะ <laughs> พ่อใหญ่มหาจับแล้วจะชัดกว่านะอันนี้เรียนผ่านเรียนให้ทราบนะถ้าองค์ไหนเห็นพ่อใหญ่มหาจับก็ให้รู้ว่าอยากให้เพื่อนสมาชิกได้ชมแบบชัดๆนะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อด้านในองค์นี้นะเป็นเช่นไรนะครับ ความงาม เพื่อนสมาชิกพอ เราดูเนื้อด้านในนี่องค์ที่แตกลายสังคโลกเนี่ย เนื้อเขาจะมันวาวเหมือนกระเบื้องเคลือบกระเบื้องเผานะ พ่อใหญ่มหาชอบมากนะองค์ที่แตกลายสังโลกที่มีวรรณะอย่างนี้นะเพื่อนสมาชิกนี่ ดูแล้วคลาสสิกนะ เราดูไปพร้อมกันนะครับ ให้เพื่อนสมาชิกได้เห็น เราจะเห็นการแตก ปีออก ดูวงแขนได้ไหม เหมือนดวงจันทร์เลยนะเหมือนดวงจันทร์ที่ เต็มดวงท่านว่าอย่างนั้นนะนี่ด้านในเห็นไหมครับด้านในก็จะม้วนเข้าไป รอยปิรอยแตก เนี่ยบอบช้ำคราบน้ำมันตั้งอิ้วเลยครับนี่แล้วก็ เห็น ด้านในไหมเพื่อนสมาชิกเนี่ย นี่คือ รอยยุบรอยย่นรอยหดรอยเหี่ยวนะ ความเป็นธรรมชาติเห็นไหมครับ เส้นบังคับพิมพ์ แล้วก็เนื้อด้านในซุ้มระฆังที่เราเรียกว่าเส้นบังคับพิมพ์ เขาก็จะม้วนปิเข้ามาด้านในนะม้วนปิเข้ามาด้านในเดี๋ยวพ่อใหญ่มหาจะให้ดู มันแบบใกล้ๆเลยนะ ชอบมากตรงที่เนื้อปิเข้ามาด้านในเนี่ยเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับเนี่ย ดูลายเส้นเขานะ เนี่ยเนื้อท่านจะม้วน เนื้อนี่จะม้วนปริเข้ามาด้านใน เนื้อนี่จะม้วนปริเข้ามาด้านในนะ เพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับเห็น เป็นจุดๆเป็นจ้ำๆไหมครับเนี่ย เป็นจุดๆเป็นจ้ำๆอย่างนี้ พระฝีมือพระโรงงานนี่ทำไม่ได้หรอกครับ แล้วก็ เขามีปลอมมาตั้งแต่เมื่อ100 ปีที่แล้วอันนี้ก็อย่าไปเชื่อนะ เซียนกำมะลอทั้งหลายนี่เซียนเล็กเซียนใหญ่เซียนบนห้างเซียนข้างถนน ก็มีมาแล้ว ปลอมตั้งแต่100 ปีที่แล้วเนี่ยดูคำพูดเขา คนสมัยก่อนเขาไม่ได้ หวังรวยการขายพระเหมือนคนสมัยนี้ คนสมัยนี้หวังรวยจากการขายพระนะจึงร้อยเล่ห์พัน อุบายดังที่พ่อมหาได้กล่าวมาในหลายคลิปแล้ว คนในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ย เขา ทำมาค้าขายในน้ำมีปลาในนามีข้าว แล้วก็เคารพศรัทธาในเจ้าประคุณสมเด็จมาวันนี้ไม่เจอวันหลังก็มาใหม่ อย่างเงี้ยนะ ไม่ใช่ว่า ปลอมข้างกำแพงวัดเลยดูเขาพูดนะ กดข้างกำแพงวัด คือฟังแล้วก็แบบตลกอะเนาะ ก็ธรรมดานะเขาขายพระอะเนาะ เขาซื้อพระ ราคา25 บาทเขาอยากขาย25 ล้านเขาก็ต้องพูดสารพัดสารเพอันนี้เข้าใจนะ ยกแม่น้ำทั้งห้า นะมาพูดแหละ เข้าใจแหละนะ ว่าทำมาหากินก็ทางใครก็ทาง ใครนะ สายพาณิชย์ก็ว่าไปสายอนุรักษ์ก็ดูไปนะ อย่างน้อยก็ พุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถนะถึงพุทธเจ้า ว่าเป็นที่พึ่งถึงพระธรรมว่าเป็นที่พึ่งถึงพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งด้วยกันแหละครับนะ เนี่ยเราดูเม็ดแดงเม็ดนี้นะ เม็ดแดงนี่คลาสสิกมากเพื่อนๆดูเม็ดแดงเม็ดนี้นะ พระสงฆ์กอกำแพงอะนะมีกูแล้วมึงไม่จนอะนะ พระสงฆ์กอกำแพงพญาศรีแจงบอกว่ามีกูแล้วมึงไม่จนท่านว่าอย่างนั้น คำว่าไม่จนก็ไม่ได้คือถ้าใครมีพระสงฆ์กอ ท่านรู้ว่าองค์อยู่ที่คอท่านเนี่ยเป็นพระสงฆ์กอ ปู่ให้พ่อพ่อให้ท่านหรือท่านได้มาจากไหน ท่านรู้ว่าเป็นของแท้อยู่ที่คอท่านเนี่ย ทำไมยังจนอยู่ทำไมยากแค้นเห็นใจอยู่ก็อย่าไป รำพึงรำพันนะ แล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินสุจริต มี เท่าที่เรามีใช้เท่าที่เราพอหาได้นะ สบายกายสบายใจ ก็ดีแล้วนะ พระสมเด็จก็สำเร็จทุกอย่าง พระสำเร็จ เสร็จทุกอย่างพระสมเด็จ เสร็จทุกรายการอย่างนี้ก็ไม่ อย่าไปเชื่อคำคนที่เขาพูดนะ คนเราไม่เหมือนกันนะคนขายพระเขาก็จะพูดอีกแบบหนึ่ง เราศรัทธาเราก็รู้สึกอีกอย่างหนึ่ง เพื่อนๆดูเห็นไหมครับความฉ่ำ เม็ดแดงเม็ดดำนี่เห็นไหมครับ เม็ดแดงเม็ดดำความงาม รอยปิรอยแตกนะ รอยปิรอยแตกรอยปริแยกของท่านนี่โอ้โหงดงาม เพื่อนๆดูสิครับ เนี่ย อันนี้คือ เป็น เรียกว่าแร่ธาตุกายสิทธิ์นะ ใสเป็นเหล็กไหลไผ่ดำเลยครับเนี่ย ดูด้านในซุ้มระฆัง ดูซุ้มระฆังเขานี้ก็จะ หนาบางไม่เท่ากันนะ องค์เส้นด้ายใหญ่นี่นะ ดูนี่ก็ ตึงตราตรึงใจแล้วนะครับ บอกมาดูด้านหลัง ดูด้านหลังดูมุมที่ปริแยกก่อนนะ ปริออกเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ยดูเนื้อ พระเนี่ยปริออกนะ ความงามของท่านเห็นไหมครับปริออก ปริออกแยกออกแตกออกนี่เห็นไหมครับ งดงามหาดูหาชมยากนะเพื่อนสมาชิกพระ เนื้อหาแบบนี้ แต่ก็อย่างว่าแหละครับ พระแท้ไม่จำเป็นต้องขายได้นะ ที่เขาบอกว่าสากลนะ ไปเหนือก็ขายได้ไปอีสานก็ขายออกมาภาคกลางก็ขายดี พระสากลก็เหมือนทองคำเหมือนเพชรเขาว่าอย่างนั้น คือไปไหนก็ขายได้มาตรฐานสากลเขาว่าอย่างนั้นนะ แต่สากลของใคร แบบไหน เพราะไม่มีตำราไม่มีเครื่องวัดไม่มีมาตรฐานเหมือนเพชรเหมือนทองนี่ เพชรทองก็มีมาตรฐานมีตำรา มีรัฐบาลครับค้ำประกันก็ขายได้นะ แต่พระสมเด็จใครหน่วยงานไหนรับประกันไม่มีใช่ไหมครับ <laughs> ไม่มีสถาบันใดไม่มีหน่วยงานไหนของรัฐบาลที่รับรองไง ไม่มีหน่วยงานไหนที่เป็นแบบ ของรัฐบาลรับรองอะนะ ไม่มีตกลงกันเองระหว่างเราสองคนนะโอ้โหซื้อ10 ล้าน ภาคอีสานจะไปขาย20 ล้านภาคกลางก็ไม่ได้เผลอๆซื้อ10 ล้านไปขายได้แค่1,000 เดียวก็มี ก็อยู่ที่ว่าท่านจะพูดยังไง อย่างเงี้ยมันสากลของใครนะ มันเป็นเรื่องที่พูดยากนะพระสมเด็จเนี่ย สำหรับคนที่เขาซื้อขายกันนะ เป็นเรื่องเป็นราวกันก็พวกซื้อขายพระนี่แหละแต่พวกเราชาวบ้านเนี่ย ศึกษาด้วยความรู้ความศรัทธาเนี่ยโอ้โหงดงาม เนี่ยเพื่อนๆดูเนื้อตรงนี้นะ งดงามผุดเป็นเม็ดขึ้นมาเลยนะ เม็ดแดงเม็ดดำ นี่แหละครับเรียกว่า รอยหนอนด้นนะที่พ่อมหาบอก ข้างต้นนะรอยหนอนด้นนะ เรามาดูรอยปูไต่เห็นไหมครับ เนี่ยรอยปูไต่เห็นไหมครับ รอยปูไต่ที่เป็นธรรมชาติเนี่ย เราดูรอยหนอนด้นมาดูรอยปูไต่นะ เป็นเม็ดนะ รอยปูไต่นะครับ เนี่ยรอยปิรอยแตกของท่านเห็นชัด ความงาม เรามาดูด้านข้างกันนะครับทีนี้ ดูด้านหน้าดูด้านหลัง มาดูด้านข้างนี่เพื่อนสมาชิกเห็นเม็ดหยกไหมครับเนี่ยเห็นไหมครับเม็ดหยก องค์เนี้ยมีเม็ดแดง มีเม็ดดำแล้วก็มีเม็ดหยกเนี่ยดูเม็ดหยกเม็ดนี้สิครับ ดูแล้วเนี่ยโอ้โหคลาสสิกมากเลยนะเพื่อนสมาชิก เห็นเม็ดหยกเม็ดนี้แล้วเนี่ยโอ้โห จ่ายตังค์ทันทีเลยนะ ความงามของท่านนะ เดี๋ยวเพื่อนสมาชิกดูเม็ดนี้นะ ก้อนผงพุทธคุณนะ เป็นหินศิลาธิคุณหินแร่ทองนะ งดงาม เนี่ยเม็ดแดง พระสมกอกำแพงอ่ะเม็ดแดง เวลาปาดนะ เนี่ยปาดจากด้านหน้าไปด้านหลังปาดอย่างนี้นะครับ เราจึงเห็นเส้นขอบการโยไปของ สมเด็จท่านนี่ชัดเจนนะ เม็ดแดงเม็ดดำ เนี่ยเม็ดแดงนะครับ เพื่อนสมาชิกดู เม็ดแดงเม็ดนี้เห็นไหมครับ นี่คือด้านหน้าเนี่ยด้านหน้าเวลาปาดใช่ไหม ปาดด้านข้างนี่คือด้านหลังไง ปาดจากด้านหน้าไปด้านหลังปาดไปอย่างเงี้ยเพื่อนๆปาดไปอย่างเงี้ย เราจะเห็นเนี่ยการโยไปของเนี่ยของแท้เขาเนี่ยสังเกตได้จากหลักฐานร่องรอยพวกนี้นะครับ ของปลอมก็ไม่ได้มาใส่ใจขนาดนี้นะ ปาดไปอย่างเงี้ยมวลสารก็จะโย โยออกไปก็เกิดเป็นหลุม บ่อน้ำตาขึ้นมาเห็นไหมตรงเนี้ย ปาดไปอย่างนี้นะครับ หลักฐานเล็กๆน้อยๆพวกนี้เราไม่ควรมองข้ามนะเพื่อนสมาชิก จุดหลักฐานเล็กๆพวกนี้ ยิ่งใหญ่ได้นะ เห็นไหมครับดูการปริการแตกของเขาเนี่ย นี่ชัดเจนเลยนะ เม็ดดำ เม็ดแดง ดูอีกข้างนะครับนี่ เราจะเห็น ก้อนผงพุทธคุณผงมหาราช ผงปัตตมังผงอิลิเจผงตรีนิสิงเหนี่แหละครับ เพื่อนสมาชิกดูองค์นี้แล้วเป็นไงบ้างครับ ถูกอกถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ